สวัสดีค่ะ ถ้าใครรู้จาก YouTube นะคะ ก็จะเป็นช่องสร้างรายได้ขายของออนไลน์ by พี่แอ๋วนะคะ ถ้าเป็นเพจก็จะชื่อนี้นะคะ จะชื่อเดียวกัน นะคะ วันนี้พี่แอ๋วก็มาอัดวีโอพูดคุยกันอีกแล้วนะคะ คราวที่แล้วพี่แอ๋วอัดวีโอไปด้วย แล้วพี่แอ๋วก็สอนทำไอ้ตัวนี้ สอนทำนี่เห็นไหมเสร็จละ สอนทำที่รัดผม มีความรู้สึกเหมือนมันมืดๆไหม นะคะ ก็จะ สอนทำที่รัดผมไปด้วย พูดไปด้วย แล้วก็ทำที่รัดผมไปด้วย นะคะ คราวนี้ก็จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าสมมติว่าวันไหนไม่ออกมาพูดคุยก็จะมีความรู้สึกเหงาๆนะคะ คราวที่แล้วพี่อ๋อได้ไปเปิดดูเพจ พูดผิด พี่อ๋อได้ไปเปิดดู YouTube อีกช่องหนึ่ง ซึ่งเป็นช่องสอนงานถักนะคะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์บายครูพี่แอ๋วมีตัวนี้ มีตัวนี้ มีตัวนี้ มีคอมเมนต์จากตัวนี้ วีโอที่พี่แอ๋วลงสอนถักตัวนี้มันจะเป็นตัวแรกๆนะ แล้ววันนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องทำอะไรบ้าง ก็ลองสอนถักตัวนี้ดู แล้วก็ลองคลิปวีโอดู นะคะ รู้สึกจะเป็นแค่สอนถักเหมือนไม่ได้อธิบายอ่ะ ก็จะมีคนคอมเมนต์ถามว่า มีคนคอมเมนต์ว่าอธิบายหน่อยก็ดีนะคะ พี่อ๋อก็คิดว่าเฮ้ยวีโอคลิปแรกๆนี่มันเราทำเป็นยังไงวะไออีกช่องหนึ่งอะนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องตัวนี้ เรื่องการถักตัวนี้ อันนี้จะเป็นกล่องกระดาษทิชชู่ ถัก พี่แอ๋วใช้ไหมพรมถัก นะคะ มันจะมีกล่องกระดาษทิชชู่ มันก็จะมีแบบนี้ รู้สึกมันจะเก่าหน่อยเนาะ แต่ก็คือเอามาอธิบายอ่ะ มันจะมีกล่องแบบกลมอย่างนี้ กับแบบที่มันเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ อันนั้นก็มาถักได้ สมัยก่อนตอนที่พี่แอ๋วเด็กๆ พี่แอ๋วเรียนชั้นประถมนะ วิชาอะไรวะจำไม่ได้ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้กอพประมาณนี้นะคะ แต่รู้สึกวิชานี้เขาจะเลิกไปแล้วมั้ง ก็จะคุณครูก็จะสอนถักตัวนี้ นะคะ เป็นงานถักง่ายๆ ง่ายๆอีกละ บางคนก็จะบอกพี่แอ๋วว่าทำไม เวลาพี่แอ๋วบอกสอนงานถักพี่แอ๋วก็จะบอกว่าง่ายๆทุกที แต่อันนี้สำหรับมือใหม่จริงๆนะสำหรับเด็กๆก็ถักได้นะคะ เวลาเราถักคุมไอ้ตัว กล่องกระดาษทิชชู่ ถ้าสมมติเราจะทำอะไรที่มันเป็นเซตๆนะที่มันเป็นสีๆเดียวกันมันก็สวยดีนะคะ พี่อ๋อจะเริ่มเดี๋ยวพี่วีโอคลิปนี้พี่อ๋อ อธิบายงานถักตัวนี้นิดนึงนะ คนอื่นอย่าเพิ่งตะหน่อยนะ อีกอันนึงขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะคะ ดีใจมากเลยอะ อุ๊ย เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งไมค์ร่วง คือจะพูดโดยไม่ใช้ไมค์ก็กลัวคนที่มาฟังอึดอัด ว่า เสียงมันเบา เพราะเวลาพี่แอ๋วดูวีโอคนอื่นนะถ้าเสียงเบาพี่แอ๋วก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากฟังอ่ะแต่เสียงมันเบาจังเลย <laughs> นะคะ ถ้าอย่างนี้นะคะถ้าเป็นงานตัวนี้ ถ้าเป็นงานตัวนี้นะคะเราก็จะเริ่มถักโซ่ ตอนแรกนะ เราก็จะเริ่มถักโซ่ ถ้าเป็นพี่แอ๋วถักโซ่พี่แอ๋วชอบถักอย่างนี้ พัน โอเคมางี้แล้วพี่แอ๋วก็จะจับไว้ นะคะแล้วก็พันดึงออกไป หนึ่งครั้งยังไม่ปล่อยนะคะ พันอีกทีดึงสอดเข้ามาถึงจะปล่อย นะคะแล้วก็จะทำอย่างนี้ อันนี้คือวิธีการถักโซ่ ลักษณะอย่างนี้ นะคะเราก็จะถักโซ่อย่างเงี้ย ให้ได้รอบนี้เลย แถวแรกนะ ให้ได้รอบนี้เลย วันนี้พี่อาจจะมาพูดถึงว่าการ หารายได้จาก Facebook นะคะจากคราวที่แล้วที่พี่อ๋อเคยพูดไปแล้วอะ ว่าหารายได้จาก Facebook จาก เพจ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนาะเวลาเราเปิด Facebook เราก็จะเห็นเพื่อนๆเราขายของกัน เยอะมาก ถ้าใครอยากจะให้ได้ผลเลยก็ไลฟ์ขายสดเลยอย่างที่พี่แอ๋ว บอกนะคะ วิธีการไลฟ์ขายสดแรกๆเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำก็จะต้องศึกษานะ มันดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายนะคะแต่มันทำครั้งถ้าสมมติว่าเราได้เริ่มครั้งแรกพอเราทำไปแล้วอ่ะมันก็จะเกิดความชำนาญเองนั่นแหละ ถ้าใครอยากจะให้ผลเห็นผลเร็วนะ ไลฟ์ขายเสื้อผ้าไลฟ์ขายเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้ อันนี้พี่อ๋อพูดถึงว่าการหารายได้จาก เฟซบุ๊กหรือเพจ ถักมาได้สักระยะ ให้มันล้อมตัวนี้ แบบนี้นะมันยังไม่หลอม สำหรับเพจนะคะพี่แอ๋วก็ยัง วางลิงก์ให้ช็อปอยู่นะสำหรับใครที่สนใจในแอป Youpik อะ สนใจตัวไหนลองคลิกลิงก์เข้าไปดูนะคะเผื่อจะถูกใจ อีกหน่อยอีกหน่อย อันนี้พี่แอ๋วจะไม่ถักให้มันเป็นมันครบเป็นตัวอย่างนี้นะ แค่อธิบายเฉยๆสำหรับคนที่สนใจนะ พอดีว่าเข้าไปดูปุ๊บอุ้ยมีคนถามเรื่องนี้ ก็เลยมีเรื่องพูด นะคะเราก็ทำให้มันเป็นวงกลมให้มันล้อมตัวนี้ นะพอมันล้อมตัวนี้ได้แล้วเราก็ เราถักได้ความยาวที่มันสามารถที่จะล้อมลงไปในไอ้ตัวนี้ของเราอะนะคะถ้าสมมติว่าเป็นกล่องกระดาษทิชชู่ก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมก็ให้มันสามารถที่จะ วนรอบกล่องกระดาษทิชชู่นั้นนะคะอันนี้พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ทำให้มันเป็นวงกลม เราทำให้มันเป็นวงกลมโดยการที่ จับดีๆก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบิด ทำให้มันเป็นวงกลมเราก็แทงลงมาช่องแรกที่เราถักนี่แหละ แทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป เห็นปะเราก็ได้วงกลมละ สามารถสอดลงไปได้เห็นไหม นะคะ คราวนี้แถวต่อมาเราถักลายง่ายๆเลยนะแถวต่อมาโซ่3พอหนึ่งคอลงทำ พอหนึ่งคอลงช่องแรก นะคะรวมโซ่3ไปด้วยก็เป็น2อันนี้ก็เป็น3เอาลายนี้นะ ลายเดิมนี้นะคะ แล้วก็โซ่2พอหนึ่งคอนับช่องไป1 2ลงช่องที่3พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา พอหนึ่งคอลงช่องอีกถัดมา นี่ลายที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ โซ่2พอหนึ่งคอนับช่องไปนะ1 2เราลงช่องที่3แล้วก็ลงช่องถัดมา ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะถักเห็นไหมคะเราก็จะถักวนมา พี่แอ๋วถักจนมาถึงจะจบแถวเรามาดูวิธีจบแถวนะคะจบแถวก็จบแถวง่ายๆเราก็โซ่2เนาะแล้วก็แทงลงไปตรง ช่องแถวแรกเนี่ย ขาแรกเนี่ย ดึงผ่านไปเลยแล้วก็จะจบแถวอย่างนี้ละ นะคะมันก็เป็นวงกลมจะขึ้นแถวใหม่แล้วก็โซ่3พอ1คอถ้าเราอยากจะทำอย่างนี้คือทำให้มันตรงๆนะคะเราก็ลง ตรงหลักมันแรกนี่แหละ มันก็จะตรงๆแล้วเห็นไหม นะคะเราก็จะถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทีนี้เรามาดูพี่แอ๋วลืมบอกว่าไอ้ที่พี่แอ๋วใช้เนี่ย ถ้าไหมพรมกับเข็มมันต้อง balance กันนะคะถ้าสมมติว่า เราใช้ไหมพรมเส้นใหญ่เข็มที่ใช้ก็จะเป็นประมาณเข็มเบอร์5/5/0 6/0ถ้ามันเป็นไหมพรมอีกเส้นหนึ่ง <coughs> ซึ่งมันไม่มันอันนี้พี่แอ๋วใช้ไหมพรมเส้นใหญ่สุดเลยนะเข็มที่ใช้เลยเป็น5/0 6/0นะคะตามถนัด แต่มันจะมีไหมพรมเส้นเล็กตัวเนี้ย อันนี้ก็ใช้เบอร์3/0 4/0ได้นะคะ เราก็จะถักแบบนี้ เนาะเราก็จะถักแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะพอเราถักขึ้นมาเรื่อยๆได้จนถึงไอ้ปากไอ้นี่มันละ นะคะเราก็จะทำหุ้ม โดยวิธี เราก็ถักออกมาเงี้ย ถักเนี้ย ถักมันย้วยๆเลย นะคะถักพอหนึ่งคอย้วยๆรอบนี้เลย แค่นั้นเอง นะคะเราอยากจะให้มันบานแค่ไหนเราอยากจะให้มันบานแค่ไหนเราก็ถักตามใจชอบเราพอเราถักตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาถักเก็บตรงนี้ ก็พอหนึ่งคอเหมือนกันอยากจะให้มันย้วยเท่าไหร่ก็ ถักมานะคะแล้ววันนี้จะมีคำถามว่าเอ้ยแล้วทำไม มันรัดได้ก็คือเราต้องทำสายรัดแค่นั้นเองนี่ เราก็ทำสายสอดรัด นะคะก็เป็นอันเรียบร้อย นะคะถ้าสมมติใครสนใจที่จะถักโครเชต์จริงๆพี่แอ๋วได้ มีกลุ่มสอนถักโครเชต์นะคะเป็นสมาชิกตลอดชีพ 490 บาทนะคะจะถามในเรื่องงานไหนๆก็ได้นะคะอันนั้นจะแชทถามส่วนตัวหรือว่า จะ เข้าไปดูในเรื่องของงานถักนะคะหรือว่าจะซื้อได้ซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรได้หมดเลยนะคะแต่ต้อง สมัครเป็นสมาชิกนะ490 บาทตลอดชีพจนกว่าจะล้มหายตายจากอย่างที่พี่แอ๋วเคยเล่ามาแล้วนะคะเคยอธิบายมาแล้วใครสนใจก็สามารถที่จะทักมาได้นะคะ มันมีหลายตัวนะมีหลายอย่างลองเข้าไปดูในอีก channel หนึ่งของพี่แอ๋วนะ channel งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ สอนหมดนะคะที่มันอยู่ใน channel นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อหรืออยากจะทำชิ้นงานตัวไหนๆทักมาได้ นะวันนี้พี่เอามาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมา หาเรื่องคุยกันวีโอคลิปหน้านะคะวันนี้แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ